สวัสดีครับ พี่หมีนะครับผมมาต่อกันที่ชุดที่ 87 กันครับ จะเป็นชุดไหนดีครับ เป็น Arcanum ก็แล้วกันนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยไพ่ที่ออกมาในสไตล์เดียวกันเนี่ยของ Thelema Arcanum แล้วก็ Millennium นะครับจะเป็น 3 ใบเถานะครับทีนี้ Millennium เนี่ยผมไม่ได้ซื้อไว้เพราะคิดว่ามันคงจะแบบว่าคล้ายๆกันนะครับก็เลยไม่ได้เก็บสะสมเอาไว้นะครับ ก็มีแต่ Thelema Arcanum นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Tarot de la Nuit นะครับ ก็จะดูdark dark กว่านี้นะครับ วันนี้Thelema เราทำรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเป็น Arcanum ซึ่ง Arcanum เองเนี่ยนะครับ ตั้งชื่อเธอไว้ว่าอาคัมซิริเนาะเธอเองก็สวยนะครับ งดงามนะครับ รูปแบบของนางเองเนี่ยคล้ายๆกับ Thelema เลยนะครับผมก็ด้านหลังนะครับ 78 ใบด้านหลังของนางจะสวยประมาณนี้มีคู่มือนะครับ อย่างที่บอกครับเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 3 ชุดด้วยกันที่ออกมาเป็นซีรีส์นะครับ 2015 คือ Thelema นะครับ ก็คืออันเนี้ยนะครับ Thelema เสร็จแล้วก็มาเป็น Arcanum 2018 2019 หรือ 2020 นั่นก็คือ Millennium นะครับ ก็ใครสนใจเป็นไตรภาคของเขาเลยนะครับ ประมาณนี้นะคำว่า Arcanum เนี่ยเขาบอกว่ามันคือตำรายาลับ ความลี้ลับของพวก ตำรายาต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เขาบอกว่าถ้าเราตีความว่า Arcanum มันก็คือความลับนั่นแหละนะครับ ความลับหรือ mystery mystic อะไรประมาณนี้นะครับ คู่แบบ รูปแบบคู่มือก็สบายๆเนาะใครสามารถที่จะอ่านอยากอ่านสนใจอ่านก็อ่านได้นะครับ ก็มีภาษาจีน อันนี้ภาษาจีน อันนี้ภาษาโปรตุเกสนะครับและนี้ภาษาดาวนาแมกนะครับ สามารถอ่านได้นะครับ ก็มีภาษาอังกฤษอยู่ข้างหน้าประมาณนี้เนาะแต่ถ้าไม่อ่านผมว่าง่ายๆเลยชุดนี้ก็เป็นสายฮิวเหมือนกันนะครับ ตรง Arcanum เองเนี่ยเขาจะแบ่งออกมาเป็นชายและหญิงเท่าๆกันนะครับ ถ้าเราใช้ Tarot of the de la Nuit เนี่ยมันจะมีแต่ผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะครับ หน้าไพ่จะเป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่ ถ้าเป็น Thelema ก็จะเป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่เหมือนกัน แต่พอมาเป็นตัวของ Arcanum เนี่ย มันจะมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงปนๆกันนะครับ หน้าตาของไพ่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอา Thelema ให้ดูด้วย นะครับ เอา Thelema ให้ดูด้วย Thelema ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างหลัง เมื่อกี้ข้างหลังเนาะ คล้ายๆกันนะครับ เพราะมันเป็น trilogy ของเขานะครับ Thelema นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ วันนี้เรามารีวิวแบบ ผสมผสานกันไปเลยนะครับ Thelema เราเคยดูแล้วเนี่ยหน้าตาของ Thelema ก็จะเป็นสีเขียวๆนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกประมาณเนี้ยนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้เวทไรเดอร์ธรรมดาทั่วๆไป นะครับ จะเป็นชุดแรกพอเห็นชุดแรกปุ๊บเนี่ยคุณลองสังเกตดูชุดแรกก่อนนะเปิดแบบผ่านแบบรวดเร็วนะครับจะได้รู้หน้าไพ่นะครับถ้าใครอยากดูหน้าไพ่แบบละเอียดกว่านี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ในรีวิวของเทเลมานะครับมีทำเอาไว้แล้วนะครับรูปร่างหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เนาะ จะเป็นเหมือนกับผู้ชายผู้หญิงก็พอๆกันอยู่เหมือนกันแต่ว่าจะดูแบบว่าดูฟุ้งๆนิดหนึ่งนะครับดูฟุ้งๆนิดหนึ่งนะประมาณนี้ นะครับเห็นไหมครับประมาณนี้เลย นะครับแต่ละตัวนะครับก็คือแต่ละไพ่ก็ทำนายตามปกติของเขาไปนะครับ เห็นไหมครับตามนี้นะครับ จะแบบว่า ดูนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับอ่ะนะหน้าไพ่ของเขาจะเป็นแบบนี้อันนี้คือเทเลมานะครับผมเทเลมาลูกสาวคนโตนะครับลูกสาวคนโตนะครับของชุดนี้นะไปดูของ อาคัมสิริหรืออาคานัมนะครับจะดูสวยขึ้น นะครับดูสวยขึ้นนะครับ King of Wands The Pentacle นะครับ Knight of the Wands นะครับ The Tower นะครับ7เหรียญคล้ายๆใช้คำทำนายแบบว่า Waite Rider เหมือนเดิมนะครับ6เหรียญอย่าล้างขอทานนะครับ10 Wand นะครับ10คทา Nine of Pentacle มันจะมีผู้หญิงผู้ชายผสมกันนะชุดนี้เวลาจะถามเอามาใช้ได้เลยนะถามเพศอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะครับ3 Pentacle นะครับ Nine of Swords นะครับ Queen of Swords Queen of Wands นะครับ6ดาบนะครับ Queen of Cup นะครับนี่เห็นไหมเมื่อกี้ Hangman เมื่อกี้จะแบบว่าดูแบบเฉยๆอันนี้จะแบบว่าลีลามากกว่าเดิมนะครับคือชุดเนี้ยมันจะสวยขึ้น นะถ้าดูผมคิดว่ามันจะสวยขึ้นนะ ถ้าดู The Hangman เมื่อกี้เห็น Hangman แวบๆปะ <laughs> แหมเราก็ต้องเอามาเปรียบเทียบให้ดูใช่ปะว่า ไพ่มันดูสวยขึ้นอะนะครับมันดูสวยขึ้นเมื่อกี้ The Tower เห็น Tower อันนี้ใช่ไหม Tower ของ Arcanum เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ Hangman นะครับมันคือภาค2แหละนะครับดู Hangman ของเทเลมา กับ Arcanum นะครับจะเห็นเลยว่ามันคล้ายๆกันแหละนะครับแต่ว่าคือทำออกมาแตกต่างกันแล้วก็เมื่อกี้มี Tower นะครับเมื่อกี้มี Tower อยู่ นะครับ อ่ะ เห็น Tower ใช่ไหมครับ ของ เทเลมาเป็นแบบนี้ นะครับ Thelema เป็น Tower แบบนี้นี่เป็นแบบของ Arcanum นะครับ เพราะฉะนั้นไพ่จะออกมา ผมว่าดูสวยขึ้นนะ ดูสวยขึ้นนะ9 word 9 9ดาบนะครับ3 Wand นะครับ Eight of Wands นะ มันดูมีพลังดูแบบสีสันมันสดขึ้นอ่ะ ประมาณนี้นะครับ King of Swords นะครับผม Strength นะครับ เนาะดูมันสวยขึ้นจริงๆนะครับ The Judgment นะครับ10 ดาบ โอ้โห นี่โหดนะครับ เนาะ Page of Swords นะครับผม The Justice นะครับโอ้โห Justice นี่คือถูกปิดตานะเนี่ย แสดงว่ามันมีอะไรที่แบบซ่อนอยู่นะ ความเขาเรียกว่าอะไร ความ ยุติธรรม แต่ทำไมต้องถูกปิดตาล่ะ เออ เนาะ8 Wand นะครับ8คทา4คทา นะครับ Nine of the Pentacle สองดาบสวยนะ ประมาณนี้นะครับสามดาบนะครับ อันนี้ดูไม่โศกเศร้าเท่าไหร่เนาะ อันนี้คือ 4 ดาบ The Devil นะครับ Temperance นะครับ Page of Cup ชายหนุ่มนะ Nine of Cup นะครับ8ถ้วย โอ้โห8ถ้วยก็สวยนะ4ครับ นะครับ 5 ดาบ The Empress โอ้โห Empress ก็โอเคอยู่นะ7 Wand นะครับ King of Cup นะครับ The Chariot High Priestess สวยนะเนี่ย เนาะ Queen of Swords นะครับผม แล้วก็ Page of Wands นะครับ Nine of Five of Wands นะครับ The World โอ้โห ยังกับ Fifth Element เลยเนาะหนัง The Hermit นะครับ อันนี้ The Magician นะครับ Eight of Pentacles นะครับ The Death นะ Eight of Wands Eight of Swords นะครับผม Two of the Pentacle King of the Pentacle Five Pentacle Eight Pentacle ห้าถ้วยนะครับ โอ้เจ็ดถ้วยนะครับ The Hierophant เนาะ Page of Pentacle สี่ Pentacle นะครับ Queen of Pentacle Wheel นะครับ Eight of Cup ภาพมันดูมีสีสันขึ้นอะนะเจ็ดดาบนะครับสอง Wand นะครับแปดดาบ The Lover โอ้โห The Lover ก็สวยนะ The Emperor Six of Wands Six of Wands อันนี้สวยนะ ผมเอามาทำเป็น wall มันดูแบบว่า ทำเป็น wall ให้กับราศีหนึ่งเห็นไหมครับ มันดูแบบว่ามันดูมีพลังนะ Wall สำหรับผู้ชายนะครับวอลเปเปอร์สำหรับผู้ชายนะครับ มันดูมีพลังนะ มันดูแบบว่าเหมือนกับ โอ้โห ผู้ชายหล่อเหลานะครับ แล้วก็ชนะศึกนะครับ โอ้โห นี่สามถ้วย เทน้ำ นะครับเก้าถ้วย นี่ก็คือ10ถ้วย นะครับ นี่คือ The Sun นะครับ The Sun นะครับ นี่คือ The Star ภาพพวกนี้เห็นผมเอาไปทำเป็น wall นะครับ สวยมากแต่ละใบนะครับ Two of Cups นะครับ9 Wand The Fool แล้วก็ The Moon จบแล้วครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นไพ่ชุดที่2นะครับของตระกูลนี้ก็คืออาคัมซิริหรืออาคานัมนะครับ ก็ วิธีใช้ผมว่าไม่ยากเลย เวลาทำนายก็ทำนายด้วยแบบ Waite Rider ทั่วๆไปนะครับ ใช้ Waite Rider ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ เราจะจับมารวมกัน คือบางทีเนี่ยเรามี2สำรับเนาะ บางทีถ้าแบบว่าไม่ดูวุ่นวายจนเกินไป เราก็ใช้2สำรับเลยก็ได้นะครับ หลังๆนี้ผมจะเริ่มแบบว่ามีการ matching ไพ่กันเกิดขึ้นนะครับ เอาไพ่แต่ละตระกูลเนี่ยมาทำนายร่วมกัน ถ้าคุณเจอ10ดาบ แล้วคุณอาจจะเจอ10ดาบรอบที่2ก็เป็นได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เรามาดูกันครับว่า นี่คืออาคานัมนะครับ ส่วนข้างล่างนี่คือเทเลมานะครับ หลังๆเราจะใช้2สำรับร่วมกันละนะครับ ก็เป็นการที่จะทำให้คุณแบบว่าดู advance ขึ้นนะครับ ดู advance ขึ้น ดูมีอันจะกินขึ้นด้วย อะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าดูมีไพ่เยอะขึ้น อุ้ยมีตั้ง2สำรับแน่นะครับ เราลองมาดูนะคำถามเดียวกัน คำถามเดียวกันนะครับคำถามเดียวกันนะครับ การที่พศทั้งสองท่าน <laughs> ดีไหม ไม่ดีเนาะ มีคนวิจารณ์นิดนึงนะครับ ผมว่าในเรื่องของการฟังธรรมเนาะเหตุบ้านการเมืองเดี๋ยวนี้ก็มีการ เขาเรียกอะไรบรรยายธรรมโดยผ่านการ ไลฟ์อะไรแบบนี้เนาะผมว่าก็โอเคนะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมบางคนอาจจะมองว่าอู้มันไม่งามดูมันแบบว่าเหมือนว่าไม่อยู่ในศีลในธรรมอันนี้แล้วแต่เนาะก็ผมว่าสมัยเนี้ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปแหละ มันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาแหละว่าการแบบนำเสนอในเรื่องของการที่จะให้คนไปฟังธรรมอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่เป็นไลฟ์ ปัจจุบันเนี่ยผมยังคุยเลยว่าโอ้ยการไลฟ์เดี๋ยวนี้มันต้องฟาด ฟาดยิ่งแรงคนยิ่งชอบประมาณนั้นใช่ไหมครับ เพราะนั้นลองดูครับว่าที่ทั้งสองท่านท่านทำน่ะ <laughs> ข้างบนตอบ The Devil นะครับ ข้างล่างจะตอบว่าอะไร ข้างล่างจะตอบ King of Swords นะครับผม ก็ข้างบนจะตอบแรงนะ ก็คือ บางคนก็บอกว่ามันแบบว่ามันไม่งามเนาะอะไรอย่างเงี้ย ข้างล่างตอบเป็น King of Swords นะครับ ก็เป็นการจัดการเนาะ มีนกอินทรีนำทางประมาณนี้นะครับอ่ะ ถามว่าลุงอยู่ต่อใช่ไหมตกลง ลุงก็เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีก 7-8 ปีนะครับอ่ะยังไงลุงก็มีมตินะ เห็นชอบ ดูซิข้างบนจะตอบว่าอะไร <laughs> ข้างบนรู้สึกจะร้ายนะเนี่ย ข้างล่างเหรอครับ โอ้โห 6ถ้วย คือลุงจะอยู่ต่อนะ ข้างบนตอบ8ดาบ ผ่าทางตันอะแต่ข้างล่างตอบแบบว่าอดีตอะ ต้องไปแบบดูอดีตแล้วแก้ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันกลับมาดีนะครับ ต้องใช้อดีตที่ผ่านมาเป็นประสบการณ์ แล้วก็ บริหารบ้านเมืองดีๆหน่อยแล้วกันเนาะ ส่วนข้างบนบอกว่า8ดาบ มันก็ยังแบบว่าไปไหนไม่รอดอ่ะ ประมาณนี้นะครับ นั่นแหละเนาะ เนี่ยเราก็จะใช้2สำรับในการจะทำนายนะครับไหนทำนาย ผมสิวันนี้ยังไงดีอ่ะ <laughs> โอ้โหข้างบนมันทำไมมันร้ายจัง ทำไมเรา10ดาบเว้ย ข้างล่างแค่5วอน ปัญหาต่างๆที่เข้ามาต้องแก้ไขปัญหาต่างๆออกไปนะครับ ก็ข้างบน เฮ้ย ข้างบนนี้ตอบแรงนะเนี่ย ฟาดแรงมาก ข้างล่างนี้ตอบแบบซอฟๆนะ อ่ะ มาดูกัน เมื่อวานดึกๆทำงานอยู่ตุ๊กแกมันชนผนัง ตุ้มตรงมุ้งลวดเนาะ เราก็เฮ้ย อะไรชนมุ้งลวด นึกว่าหนู อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วิ่งไปดูเห็นเงาวับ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 ผ่านไป ตอนเมื่อกี้นี้หม่อมแม่มาเจอว่าตุ๊กแกตัวเบลเลอร์เลยนะครับ ตุ๊กแกเข้าบ้าน <laughs> นำโชคหรือเปล่า นั่น 5 วอน เนาะ กูกลัวตุ๊กแก <laughs> อ้าว ข้างล่างตอบ 9 เพนทาเคิล เห็นป่ะ ดูข้างบนแบบว่า ฟาดแรงนะ 5 วอนนะครับ แต่ข้างล่างบอกว่า 9 เพนทาเคิล คุณจะมีโชคนะเนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้เด็ดพ่อบอกว่าคนจีนเขาบอกตุ๊กแกเข้าบ้านนี้อาจจะได้โชคลาภนะ ประมาณนี้ ไหนลองดูซิว่า 87 จะเข้าไหม เราใบ้ 87 ไปนะ อ่ะ ข้างบนตอบ 87 The Death เว้ย เฮ้ย ข้างบนแรงๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ข้างล่าง Chariot ให้ซื้อ 87 โอ้ ตกลงเชื่อใครดีเนี่ย โอ้โห เชื่อเทเลมาดีกว่า อคัมซิรินี่แบบว่า แรงทุกใบนะครับ เนาะ เนี่ย เวลาเราใช้สองอันนี้เปรียบเทียบกันปุ๊บ เห็นไหมครับ คำถามเดียวกัน แสดงอารมณ์คนละอย่างกัน ถามว่าผิดหรือถูก ถามว่าผิดหรือถูก คำถามว่าผิดหรือถูก เนาะ ก็มันขึ้นอยู่กับเราแปลนะครับ ขึ้นอยู่กับเราแปลนะ ก็ เอาอะไรดีอ่ะเอาอะไรที่แบบว่า เอาง่ายๆอ่ะ เอาง่ายๆเอาเรื่องอะไรดีเมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้ถามเรื่องลุงลุงได้8ดาบข้างล่างได้5คทาได้6ถ้วยใช่ไหมครับเพราะนั้น เอาเรื่องที่แบบว่าโอเค ซีโนแวค เราไปด้อยค่าวัคซีนซีโนแวคเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็คน จีนเองสถานทูตจีนเองเขาก็มาแบบว่าเฮ้ยเขาก็ยาเขาก็ฉีดมาเยอะแยะมากมายนะครับเพราะนั้นเราจะมาถามเรื่องของ เอาง่ายๆเลยการฉีดวัคซีนทำให้การเสียชีวิตลดน้อยลงถูกไหม นะเรารู้คำตอบอยู่แล้วตรงนี้เรารู้คำตอบอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าการฉีดวัคซีนจะช่วยทำให้เรา ลดเปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตลง ลองมาดูนะลองมาดูนะไพ่เดทออกไปหมดแล้วนะ ข้างบนจะตอบว่าอะไร นะครับข้างบนจะตอบว่า7วอนนะครับก็คือข้างบนนี้ฟาดแรงตลอดนะคือ7คทาปัญหาลุมเล้านะครับปัญหาลุมเล้าปัญหาแบบว่าต่างๆนานาอ่ะคุณซูมนิดนึงครับนะ ซูมหน่อยครับไม่ซูมแล้วฮะ โอเคนะครับข้างบนตอบ7วอนนะครับมาดูกันอย่างที่บอกนะครับวัคซีนจะช่วยให้เปอร์เซ็นต์การรอดชีวิตมากขึ้นนะไม่เสียชีวิตจากโควิด ข้างล่างตอบ7ถ้วย เนี่ย ข้างบนตอบ7วอน7วอนคือ7คทา7คทาก็ถ้ามองจากตรงนั้นก็ข้างบนก็ตอบว่าใช่ปัญหามันเข้ามาปัญหาเรื่องของโรคต่างๆมากมายมันก็สามารถที่จะ ปราบปัญหาได้ถูกไหมครับส่วนข้างล่างเป็น7ถ้วย7ถ้วยบอกว่ามันเป็นทางเลือกมันเป็นทางเลือกเลือกหนึ่งนะคุณมีทางเลือกมากมายเลยที่ว่าจะใช้วัคซีนตัวไหนก็ได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วคำตอบของเขาออกมาบอกว่า มันก็ช่วยเป็นทางเลือกที่ให้เราไม่ติดเชื้อหรือว่าเสียชีวิตนะครับถ้าถามเจาะลงไปกว่านี้เอ๊ะ7คทายังไม่ใช่ถามจริงๆเถอะว่าวัคซีนช่วยให้ไม่เสียชีวิตมากขึ้นใช่ไหม คำตอบคือ The 4 Pentacle นะครับก็คือ ทำไมวัคซีนเป็นรูทางทำมาหากินของใครบางคนหรือครับ ไม่ได้ถามอย่างนั้นนะครับว่าวัคซีนที่เข้ามาเนี้ยเป็นรูปทางทำมาหากินของใครบางคนหรือเปล่าไม่ได้ถามอย่างนั้นนะครับทำไมคุณตอบอย่างนั้นข้างล่างล่ะครับข้างล่างตอบ3ดาบโอ้โหการตาย นะป้องกันการตายจริงๆด้วยนะครับ3ดาบนะครับเพราะนั้นก็ประมาณนี้ครับเนาะเราลองมาดูกันครับว่าคุณจะมีคำถามอะไรเดี๋ยวเพื่อจับไพ่ให้สวัสดีครับ